โย่สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับสถานีส้มตำแปดแปดนะครับวันนี้จะมาแนะนำ เบียร์นะครับลาเกอร์เย็นๆอีกหนึ่งตัวนะครับนี่สำหรับเจ้าเบียร์ ลาวหรือเบยลาวนี่เองนะครับราคาไม่แพงขวดละหกสิบห้าบาทครับผมกับกับแกล้มอร่อยอร่อยวันนี้ อืมตำเจียวปลาร้า อืม อืม กับต้มผักเสี้ยนแซ่บๆนะฮะนี่มีต้มผักเสี้ยนนะ อืมแล้วก็นี่ ผ้าหมูครับ ผ้าหมูพริกสด ของโปรดผมเลยเนี่ยจะใส่พริกขี้หนูสวนนะครับตัวนี้ อืม อืม อืมมา แม่ผู้พังเพลง อืม อ่าตัวนี้นะครับแอลกอฮอล์ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาดขวดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม มิลลิลิตรนะครับ ศูนย์จุดสาม ลิตรนะครับอ่าแอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ประมาณหกสิบห้าบาท นะครับ จะไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป จะมีก็แมคโครนะครับท็อปอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็นี่เลย ร้านสถานีส้มตำแปดแปดนะครับแช่เย็นๆให้ลูกค้าทุกท่านนะดูสีเบียร์ก่อน อืมตัวนี้มีด้วยกันสี่รสนะครับแต่รสที่ผมชอบที่สุดก็คือตัวไวท์เนี่ยฮะ อ่า ฮะ หอมมากกลิ่นหอมฟุ้งกลิ่นเมามาหอมหอมจริงๆนะครับรสชาติเข้มข้น คือสุดยอดมาก นะครับ แนะนำเลย เบยลาวไว้นะครับตัวนี้แอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ รสชาติดีมากคือเยี่ยมมากคือแตกต่างกับ เบียร์ ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ แนะนำนะครับลาเกอร์เย็นๆชุ่มคอต้อง เบยลาวแน่สถานีส้มตำแปดแปดมีจำหน่ายครับผมสำหรับวันนี้แค่นี้